อะไรเงี้ยแต่คิรัวคือถ้าจะเหมาทั้งหมดมันต้องประมาณแบบห้าพันปองอะ
โอ้
ใช่
ใช่ถ้าเหมาแบบเอาพวกกรอบพวกอะไรพวกนั้นด้วย คือคิรัวมัน
ลิขสิทธิ์มันแรงลิขสิทธิ์มันแรง
มันมันมันจะได้เปรียบตรงที่มันมีมันมีตรงแบบปุ่มกดอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีท่าเต้นที่แบบโบกมือ
ใช่
bye bye
เฮ้ยฝั่งโน้นมีเอนโซด้วยทำไมอ่ะ
เท่
เขารู้หมดว่าผมเอนโซเก
อุ้ยสวยมากเลยผมแคปภาพก่อน
แย่ละ
เออแคบแคบ
อุ้ยแต่เรามี
ตึงจัง
แคบแคบแคบ
skin ไงอุ้ยเฮียเป็นเฮียเป็นจุดด่างพร้อย
เอ้ยแล้วเราก็ตัดต่อชื่อเฮียไปใส่ <laughs> ไปใส่ใต้
ไม่ เฮีย เฮียเป็นเฮียเฮียเป็น Leorio แต่งสาวหรือเปล่า
เฮียเป็น เอาเฮียเป็น Leorio แล้วกันอะ
เลโอริโอแต่งสาวไง
เป็นเลโอริโอ
เรโอริโอแปลงร่าง
เป็น Leorio แล้วกันถือว่าเป็น Leorio นะถือถือถือว่าดีนะ
เฮียเด่นเวอร์
ได้เหรอเอ
เอาเอาภาพมาแปะเอาภาพมาแปะเอาภาพมาแปะเอาภาพ Leorio มาแปะ
โอ้ย up skill ผิด
นี่ ก่อนมันต้องไงนะจ้ามาจ้าจริงจ้ามาจ้าจริงจ้ามาจ้าจริงจ้า จริงเหรอ
แย่แล้ว
ไม่ใช่เหรอ
แย่มาก
เสียงโทรุได้ยินไหมทุกคนเออโกนเสียงโทรุเบาไป
เออไม่ได้ร้องงี้เหรอ
บอกให้ปรับได้นะ
โกนทำไมนายถึงไปหาพ่อ
อุ้ยเอฟเฟกต์ฮิโซกะสวยมาก
เนี่ย
ทำไมนายไม่หาพ่อ
โอ้ย
โอ้
โอ้ย โอ้ย
โอ้ยทุกคนจะต้องโอ้ยหมดเลยเวลาเห็นหน้าก่อน
โอ้ย จริง
แย่ละ เดี๋ยวกูไทยขำไม่หยุด
โอ้ยโอ้ย up skill ผิดเลยมันแต่ขำเอาเด้อ
นั่นไง
โอเค
up skill ผิด
มี skill พุ่งตึงๆ
แย่ละ
อย่าละ
เราตอนนี้เราก็จะสอนการเล่นการฟาร์มโดยใช้
โอ้ยก่อนฉันมาแล้วก่อน
พุ่ม
โอ้ยคุราปิก้าไอ้ย
ได้
ก่อน
ใครวะคิรัว
แย่
ไม่ได้ก็ได้
ผิดคนผิดคน
นายจำผิดคนเหรอ
แย่แล้ว
เพื่อนรักฉันจะจำผิดคนได้ยังไง
นายต่อยหน่อย ต่อยเจ้ากีฟ
โอ้ยนาย
อุ้ยแป๊บนึง
อุ้ย
reflex reflex ไม่วัยรุ่น
อุ้ยกุลปิก้าเหมือนกุลปิก้าจะเหมือนเหมือนจะเราไม่โอเคไม่ไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ได้เล่นนาน อุ้ย
โอเคย้อนแฟดครับย้อนแฟด
ฉัน ฉัน
อุ้ยสวยยกได้ไหม
ได้
อุ้ย
สวยนาย
ได้แป๊บนึง
อุ้ยกุลปิก้า
สวย
โอ
เฮ้ย
ส้วยมาก
คิดัว
สวยสวย
แป๊บ
เฮ้ย
โอ้ย
คุราปิก้าตึงเกิน
คุณลาปิก้าเหมือนอายุเยอะไปหน่อยวันนี้
รีเฟกวัยรุ่น
reflex ไว้ชราตอนนี้
เราก็จะเอ่อ
ช่วงเวลาจะ
มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย
เฮ้ยมาได้ครับมาได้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 
อุ้ยอุ้ย คุณลาปิก้าโซไม่มีครับโซติด cooldown
อ้าวติด นี่แน่เกี่ยวมาเลย นี่แน่
ใครโดนล็อก
เข้าเลยยกเลยยกเลยนะยกเลย
โอ้ยลืมลืมยก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโอ้สวยสวย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ช่วยหน่อยรับรับเราหน่อยรับเราหน่อยรับเรา
เฮ้ยเรียวหมามาเรียวหมามา
ลา
หน่อยรับเราหน่อยรับเราหน่อย
ลาก่อน
โอ้ย
ว้าย
โอ้ยนะ
โอ้ปะ
ระวังถอยเลย
ก่อนเราไปดีกว่า
นายเราทำไงดี
เราก็จะดูหน้าคิรัวที่นอน
เอ้ยเอ้ยเอ้ยฮิโซกะเข้าไปคนเดียว
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮิโซกะ
ฮิโซกะโอ้ยโอ้
โอ้
อุ้ย
ยโอ้ยโอ้
ยเขาล้อมประตู
ก่อน
สุ
ย
เลย
ก่อน
อ่า ไม่นะ
ขอมาก
<laughs> Leorio ได้ทิ้งเรา
เอ่อคุราปิก้าเธอต้องเออไม่ใช่นายต้องใจเย็นๆนะคุราปิก้าฉัน
เอ้ยรอเคลียร์คลิปก่อนก็ได้นะก่อน
ฉันมีทั้งกรและขี้รัวให้ต้องดูแลนะ
ไม่ไม่ทันแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเราตัดคลิปนายเลยแล้วกัน
เด็กๆเขาดูแลตัวเองได้
<laughs> คุราปิก้านายนายมีฮัตสึอยู่คนเดียวนะนายอ่ะนายสู้กับแก๊งแมงมุมเลยนะนายเก่งขนาดไหน
เราไม่เราไม่มีแมงมุมให้สู้
โอ้ยเอา
เรา
นายไม่เข้าพิพิธภัณฑ์ไปละ
เราไม่ เรา
หาแมงมุมเนี่ย
เราไม่มีแมงมุมแล้วเราก็ไอ้ช่วยด้วย
นายบ้านสะอาดนายรอบหน้าก็อย่ากวาดบ้าน
เฮ้ยเขาจะกลับเลนไหม
โอ้
โอ้ยคุราปิก้า
หุยหุยหุย
คุราปิ
คุณลา
ไม่กลับ
ก้าโดน
มิก้าอยู่นี่
ว่ะ
คุราปิก้า
อ๋อ คุณลามิก้า
คุราปิก้า
ฉันไปแล้วฉันไปแล้วลาก่อน
อ้า
คุราปิก้าอย่า
ผมมาแล้วผมมาแล้วผมมา
โอ้
อุ้ยอุ้ยก่อน
แล้ว
เฮ้ยก่อนมาก่อน
ก่อน
โอ้ยก่อน
มา
ก่อน
มาก่อนก่อนตุย
ก่อน
ก่อน
แล้ว
ก่อน
เฮ้ยคิรัวได้กลางคิรัวได้กลางคุ้มคุ้ม
กิโล
เราอ๋อคุณลามิก้าอีกคนหนึ่งแล้วก็แบบเราอยู่นี่
เออ สงสัย สงสัยรอบหน้าฉันต้องเปลี่ยนอาชีพจากหมอเป็นช่างสักกันละสักแมงมุมให้ฝั่ง
ไอ้ก่อน
โอ้โหศพเกลื่อนเลย
นายจะได้เก่ง แย่แล้ว
โอ้
เฮ้ยแต่เราได้อยู่นะ
ไอ้ตกใจฉัน
กู
ใครส่งมาเนี่ยบัญชี
โอ้ยก็
โอ้โหพี่ทำไมรูปโดเนทพี่เป็นอย่างนั้นอ่ะ
เก่า
ไป
โอ้เป็น
ไปบน ไปบนไปบนได้ไหมก่อน
เป็นเสียงภาคเป็นเสียงภาค
ได้ได้ได้
โอ้ยก่อน
บัตรจิกรรม
มารู้ว่า
ลูกโดเนทพี่ไผ่น่ากลัวมากเลย
เออใช่ลืมเอาออก
เป็นเสียงภาคสุด
ลืมไปว่าทุกคนไม่ไลฟ์ เขารู้หมดว่าเราทำอะไร
ข้างล่างนะข้างล่างนะคุณลาปิก้า
โอ้ตาย
มิโซกะมาเร็ว
เอ่อต้องต้องไปช่วยนะเร็วๆไม่งั้นคุณลาปิก้าน่าจะตายคาป้อม
อะไรกัน
คุณลาคุณลาเมกาไม่ไหวแล้ว
ทำไม ทำไมนายไม่ ไปอยู่ในเกมที่มีแก๊งแมงมุม นายอยู่ยากเหลือเกินนายดูไม่เก่งเลยเนี่ย นายดูไม่เก่งเลยอยู่เกมนี้นะ
พลังพลังพลัง drop พลัง drop ใช้เชียนเจียวไม่ได้
พลังดอก โดน nerf เลยเนี่ย
ๆยอนเลย
อุ้ยไม่ไม่เอาคนนี้
อุ้ย ผนึกผนึกจริงผนึกโอ้ยผนึกคุณพิก้าเดี๋ยว
หุยหุย หุยหุยเดี๋ยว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 
คนละคนคนละคนคุณพิก้าเดี๋ยว คุณพิก้า
แย่แล้วแย่แล้ว
ไหนไหนไหนบอกว่ามีแก๊งแมงมุมทำไมได้คนนั้นมันเป็นแก๊งแมงมุมเหรอเดี๋ยวนะ
ท่านจานคิรัวครับ
จังหวะนี้
นี่จ้าทิ้งจ้า
เฮ้ย
จานทิ้ง
นี่
จะดีจ้า โอ้ยกิโตกะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กิโตกะมาโดนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ อันตรายไป
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
เฮ้ยกุลาปิก้า
ดีกว่า
ก่อน
กุลาปิก้า
ไปแล้ว
นายถอยได้ไหม
โอ้ย
โอ้ยก่อนโดนจับเว้ย
โอ้ยก่อนช่วยด้วย
เก่งมากฮิสุกะ
ก่อนนอนแล้ว เดี๋ยวนะคุณคุณลาติก้าไม่กลับเลนเหรอ
คุณลาบิก้าไปสู่สุคติแล้วค่ะ
เราไปกล้าไปนู่นแล้วอะ เพราะว่าเราแย่แล้ว
เจอของแท้เออ
เราแย่แล้ว
หมัดเมา
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าอย่า
เฮ้ยเฮ้ยก่อนอย่าก่อน
อย่าอย่าเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
อย่า
ดิ
โอ้
อย่า
ก่อน
คุณลาบิก้าได้อยู่คนเดียว คุณลาบิก้า
นายรับแทนเราเหรอ
โอเค เออ โอเค
อุ้ยนายปกป้องเราเราจะไม่ลืม
เอา
อ่าโอเค
เข้าเลยเข้าเลยไล่เลยไล่เลยนาย
โอเค
ไล่เลยไล่เลยใช่ไหมไล่เลยเลย
ไปเลยทัดจริงจ้า
โอ้
อู้ขอสวดบุญหน่อยครับ
โอ้โหโดนล็อก
โอ้โหสวดบุญ
ไปเลยก่อน
เอา
ทุกคน
ไว้ ล็อกผิดตัวนิดนึงโกเมน
เอาเอาของไหมเอาของไหม
ตอนแรกก็รู้สึกว่าโอ้ล็อกโดนอารามเหรอสักพักอ้าวคีมนี่หว่า
โอเค
เฮ้ยคีปก็ถือว่าเป็นแมงมุมหรือเปล่า
โอ้พันธนาการโซ่
อุ้ย โอ้ยแย่แล้ว ผู้ใช้เน้นกำลังจะโฉบ
โคสตาริกาเรามาดักกันเรา
อุ้ยแล้วโฉบ
โอ้
มาดักกัน
โอ้โห
ได้เลยเฮ้ย
เขามีความสุขจัด
เฮ้ย
เฮ้ยเขาก็
เขาเห็นแล้วอ่ะ
เฮ้ย
เกี่ยวคีปเหมือนกันหรือว่าคีปจะเป็นแก๊งงูจริงบ้าน่ะ
แกงแมงมุมเลยตึงๆ
แค่แค่วิ่งก็หล่อแล้วคุณลาบิก้าไม่ต้องทำอะไรแล้ว
อุ้ย
พูดได้แต่ไม่อยากเอา กลัวกลัว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่ลวงนะทำไร
ติดติดแผงติดแผง
ฝั่งนู้นเขาบันจี้กรรมมาแล้ว
เมื่อตอนตอนแรกนึกว่าคีปเหลืออยู่สรุปเอาเข้าไปโดนแผง
ใจหายเลย
นั่นน่ะสาเหตุที่ให้เกี่ยวได้แล้วให้ไม่กล้าเข้า
โอ้ยแย่แล้ว โอเคฉันจะเป็นคนเสียสละเองฉันจะเข้าไปโดนล็อกก่อนนะ
นายรอนายรอเราก่อนไหมไอ้ไอ้ไอ้
โอ๊ย
เฮ้ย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 ทำอะไรมัน
คุณลาบิก้า
เราพิก้าแต่ เราเชื่อใจเราเชื่อเราเชื่อใจ
damage damage ไม่มีเฮ้ยสวยเฮ้ยกอนไหสวยกอนไหสวยแต่ว่าแย่แล้วชิบหาย
เราเชื่อใจเรา
แย่แล้ว
แล้ว
แย่แล้วแย่จริง
คุณลาพิก้า คุณลาพิก้าเขาเก่งมาก
แย่แล้ว
การเห็นผม
คุณลาพิก้าเขาเก่งมากเลย
แย่แล้ว
ยอด ตอนแรกนึกว่ามันทุ่มลงอะคือแบบว่า มีอาจารย์ท่านหนึ่ง
โอ้โหแล้วมีอารัมด้วยเคลียร์ไงวะเนี่ย
ไปถามเพื่อนเพื่อนมาว่าเอ้ยเล่นไงอ่ะเอนโซบอกอ๋อเกี่ยวเสร็จกดสไลด์ทุ่มแล้วพุ่งเลยเธอต้องมั่นใจเมื่อกี้ทุ่มมันไม่ออกนะมันก็เลยไปเลย
ไหนหมด
เน้นหมดเขาบอก
อ๋อเน้นหมดอ๋อ ว่าเอ้ย ออร่าหมดก็ไม่บอก
ทำไมไฮต้องมาเจออารัมด้วยอ่ะ
โอ้เจอตัวจับสองตัวเลยอ่ะ
ทั้งอารัมทั้งอเลสเตอร์เลยอะ
เออให้ให้ให้เด็กเด็กที่มาฝึกแบบว่าได้เดินเล่นบ้าง
แรงมากเลยอ่ะ
อุ้ย บวกไหมบวกไหมบวกไหม
อุ้ย
หุยหุยหุย
อุ้ยคุณลา
หุย
หุย
ปิก้า
คุณลาปิก้าโดนล็อก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรารวบได้ก่อนเอาเลยก่อนเอาก่อนไปไหนแล้ว
สวยอยู่สวยอยู่ เราตามเราตามไม่ได้
ก่อ น
โอเคโอเค
ก่อนก่อนก่อนกลับเลยแล้วอยู่ได้อยู่ด้วย
ไม่เป็นไร
อุ้ยอุ้ย
ฮิโตกะเอาเลยฮิโตกะเอาเลย
ไม่เป็นไร ฮิโซกะลำเลย
ลำเลยลำตึงๆสองคน
ฮิโตกะลำลำเลย
ปกป้องเราฮิ
อุ้ยเอา
บันจี้กรรม
โซกะแก้แค้นได้เรา
แล้วก็จังหวะนี้
บันจี้กรรม
โอ้ยก่อน
บัน
ก่อน
จี้กรรมฮิโตกะ
โอ้
อ้าวฮิโตกะ
อุ้ยค่ะ
ฮิโซกะหายเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับบ้านก่อนกลับกลับบ้านแป๊บนึงนะ
เห็นขี้โลตรงนั้นไหมคะ
โอ้ยโอ้ย <laughs>
โอ้โห
คิรัวเขาทิ้งเพื่อนตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไม่รู้เลยเนี่ย
เลือดกิโลจะหมดเมื่อกี้
คิโลเขาโดนญาติตามกลับบ้านตามกลับบ้านมีงานมีงาน
โอ้โห
หุย
แรงมากเลย
หุย
อุ้ย
หุยเราคิโลรอดสมแล้วที่เป็น
อุ้ยโดนล็อกแน่จังหวะนี้
สมแล้วที่เป็นคนของตระกูลโซดิก หุย หุยว่าน่ะ
เจ็บคอเลยวันนี้
แย่ละ
ว้าวความจนนี่มันอะไรกัน อุ้ยย้อน
เรามีเรามีอันติเรามีอันติ
ไปเลยก่อนก่อน
เอาเลยก่อนเฮ้ย
ก่อน
ไม่น่ามีแล้วหมดแล้วอะเขาเขาไปไหนกันหมดแล้ววะ
เขา
สงสัยเขากลัว
เขาหนีหายแล้วเขากลัว
เขากลัวบัญชีกรรมแน่เลย
เฮ้ยเฮ้ยเราเราซุ่มเราซุ่มเราแอบเราแอบ อุ้ย
เฮ้ย
นายดึงอะไรอ่ะ
เช็คภูมิไง
เฮ้ย เฮ้ยโยนไม่ใช่ก่อน
นายนาย
เฮ้ยเราเราตีแดงอยู่เราตีแดงอยู่กำลังไปกำลังไป
กระโดด โดน กระโดดดึงโดนโอ้โห
โอ้โห
กำลังไปกำลังไปนาย
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเขาเขาตายเขาแหลก
อุ้ย โอเค
โอ้โห
เราได้ยอนเราได้ยอน
เฮ้ยคุราปิก้าโดนคุราปิก้าโดน
โอเค
ฮิโตกะ
โอ้โห
ลุยเลย
เยอะเยอะมาก ไม่นะฮิโซกะ
เฮ้ยฮิโตกะจะโดน
ถอยได้ไหมฮิโซกะ
ฮิโซกะวิ่งอยู่ไปละบ๊ายบาย
ฮิโตกะ
เออ
นี่เรามี มี เขาเรียกว่าท่าวาร์ปด้วยนะ ใช่ใช่ไป
ให้ดูเท่าเอา
ให้คิโร่เขาคิโร่ห้ามตายนะลูก
คิรัวแบกตอนนี้
โอ้ยเราต่อพื้นกันได้ด้วยเธอดู
เฮ้ยจริงด้วย
เฮ้ย เฮ้ยวาร์ปต่อกันสามคนแป๊บนึงอย่าเพิ่งเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาระเบิดเดี๋ยวเขาระเบิดตี้
เฮ้ย
เออเราขอเอา
ก่อนก่อนก่อน
buff ฟ้าก่อนนะน้ำมันเราหมด
นั่นขนาด
ขอเติมเนนก่อน
โอ้
เฮ้ย
เนนจะหมดแล้ว
ไว้เริ่มเนี่ย
เรากดผิดเรากดผิด
เฮ้ยถอยก่อนถอยก่อนขอเติมเนนก่อน
เออก่อนก่อนอย่าอย่าอย่าก่อนอย่าก่อน
ขอเติมขอเติมเนนก่อนขอเติมเนนก่อนแป๊บนึง
เรากดผิดเราออกค้อนเฉยเลยเมื่อกี้
แย่ละ
โอ้ยโอ้ยเขาตามเขาตาม
เขาตามเขาตามเขาตามคิรัว
โอ้ยโอ้ย
เราเติมเนนอยู่เมื่อกี้คองเฮ้ย
เขาเอาของปะ
ไปไปไปไม่ให้เขาปวดเอาคองได้ได้ไหม
เรากำลังไปเรากำลังไป
หุยหุยหุ
โอ้ยเขาไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวไป
ยได้ได้
ได้เอาของเขา
ดันล่างให้
ได้ได้
ไม่ได้เอาของ
เดี๋ยวไปเอาล่างให้
เฮียเฮียเอาคนนั้นแหละเอาคนนั้น คนนั้นแหละก่อน
อือ
ในที่สุดผมก็ถูกคน
หุยได้เลยแล้วคนนี้รวบ
ยอด
ถูก
รวบมารวบมาแล้วแรงมาก
นายนายสู้สู้เลยสู้เลย
อุ้ย
โดนโดนล็อก
เราแยกดันอยู่สู้เลยสู้เลยสู้เลย
ล็อกหมดล็อกหมดแล้วล็อกหมดร้อยล็อกหมดแล้ว
โอ้โห
สู้เลยสู้เลยสู้เลย
สวยสวยสวย นายเอาเลย
ล็อกหมดแล้วล็อกหมดแล้วล็อกหมดแล้วล็อก
ลาปิก้าเอื้อ
เฮ้ยแต่เราน่าชนะแล้วล่ะ
ไปเลยคิรัว
คิรัวไปเลย
ไปเลย
คิโลวา
คิรัวเทพสายฟ้า
เฮ้ยนาย
เทพสายฟ้าคิรัวโดน
ได้ เออ
เฮ้ย
โบกมือบายบาย
สุดยอด
เกือบขิดเมื่อกี้ถ้าไม่มีเคียวนี่น่าจะขิดไปแล้ว
อุ้ยแต่สวยมากคุณลาปิก้าจังหวะสุดท้าย สวยมาก
สุดยอด
สวยแค่ครั้งเดียวทั้งเกม
<laughs> แค่ดูตังเกต
เป็นแผนที่ดีมากจริงเมื่อกี้นี่คือแบบทุกคนทำให้คิดรัวไงนักฆ่า
นี่นี่นี่ตอนโยนโยโย่ตอนโยนโยโย่มองหน้าดี
โอ้ยอย่าแกล้งน้องได้ไหมล่ะ
痛いことに変わりないんだよ。だからちょっと頭
น้องก็ออกจะแพงขนาดนี้
น้องก็เท่อยู่ดีๆพอมองแกงปุ๊บแก
เอามาเอามา
ๆอ่ามา
เฮ้ยแม้เราชนะได้ตี้นี้แต่ลงแรงไม่รู้ว่าจะได้ไหมเฮ้ยอย่าแกล้ง นาคอนแครี่นี้ร้องเลยนะร้องไห้นะ
มันจะเพนเพนขนาดไหนกัน
โอ้ว้าวเจออารามอีกแล้ว
ว้าวเรียกว่าทั้ง
เขามาจับฮิโซกะหรือเปล่า
หัวล้อเลี้ยวด้วยล้อเลี้ยวด้วย
ฮิโซกะสู้ๆนะครับ
มันไม่เข้า
มันน่าจะมีครบห้า skin เลยเนาะ
มันไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราตัดต่อโลโก้มาใส่เดี๋ยวตัดต่อโลโก้มาใส่
มันไม่เข้าห้าตัว เอาเอาไป Leorio แล้วกันเนอะเอาเลโอมา Leorio มา
เออ
ต่อต่อโลโก้
เดี๋ยวตัดต่อโลโก้มาใส่ให้เฮียเลย
นายก่อน
อ่ะ อุ้ย
โอ้ยก่อน
โอ้ยก่อน
อยาก อุ้ยบัญชีกรรม หาก่อน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ดีดีดีเอ้ยต่อ
หาบัญชีกรรม
เฮ้ยต่อต่อต่อ
เออต่อต่อโอ้ยมัน
อุ้ย
เฮ้ยมันต่อกันไม่
เบี้ยว
สงสัย
ได้
เออมันคนละคนละทิศกัน
สงสัยไม่ได้อยู่เลส อยู่บูแน่เลย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
บัญชีกรรม
เออว่ะเฮียเดี๋ยวเอ้ยเฮียปฏิกรรม
บัญชีกรรม บัญชีกรรม
อ้าวต่อยออก
ไม่ไหว
เดี๋ยวบัญชีกรรม
เครียด
เฮียเอาอีกเฮีย
เฮียมาช่วยเจ้าด้วย
มันจิจอมอ่ะ
เฮ้ย
เลโอเล
เฮ้ยเฮียเป็น
อย่า
โอไม่ช่วย
บัญชีกรรมจริงด้วย
อีเอ้ย
เฮีย
โอ้ยตีคิววืดเลย
เอ้ย บัญชีกรรมอ้าวไม่โดน โอเคกลับอย่ากลับไปอย่ากลับไปอยู่กับคุณลาปิก้าก่อนคุณลาปิก้าคุง เธอก็น่าสนใจเหมือนกันนะคุณลาปิก้า
โอ้ยเฮียน่ากลัว
บัญชีกรรม
เฮ้ย
ปวดหัว รู้สึกปวดหัว
ทำไมคุณรับบิก้ารอบนี้เอากำลังจะบอกว่าชีวิตดูดีชีวิตใดจบแล้วเหรอ
เฮียมันจิกรรมเลย
เฮ้ยเฮียเอ้ยบัญชี
จบละ
อ๋อยี่สิบกว่า
กรรมเอา
เอ้ย
เฮ้ย
ไม่โดน
วิเลยนะ
คิวเลนขึ้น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 
ถอย ถอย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 
ถอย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 
รอเราด้วยคิรัวเรากำลังจะไปเอาคีเหมือนกัน
ได้
รอเราด้วยได้ไหมอะเราอยากได้ด้วย
ไม่ได้
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
นายช้าไปอ่ะก่อน
เราไม่เอาก็ได้อะ
ประเด็นคือ carry ไปเอา
นายเอาคีบนเลยก่อนนายเอาคีบนเลย
<laughs> อุ้ยเยอะมาก โอ้โห
นี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แป๊บนึง
คิรัวนายระวังนะ
เฮ้ยคิรัว
<laughs> คิโล
นายระวังนายออกไม่ได้นะ
เด้งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปัดเว้ยเว้ยคิวเลนมา
วิคือบัญจิกรรม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยแล้วเหวี่ยงไปเหวี่ยงมา
เฮ้ยสวย คิรัวคิรัวหลงทิศแป๊บ
โอ้ย เฮ้ยดูด แล้วบัญจิกรรม
โอ้โอ้ย
ดูดเอา
เฮ้ยเฮ้ย
รอเลี้ยว
ไว้
สวยสวยสวย
ไม่น่าไปอยู่ในวง
อุ้ยไม่ได้ไม่ได้บัญจิกะเออตัว
อุ้ยโอ้โห คุณลาปิ
อุ้ย
แตก
ก้ารอเท่
สวย
เฮ้ย
กราฟิก้าทำได้แค่นี้แหละ
เฮ้ยคุราปิก้าของจริง
เออคุณลาปิก้าของจริง
ของจริงอยู่
แต่ฮิโซกะปลอมแล้วคนหนึ่งแน่นอนแต่ฮิโซกะจริงอยู่ข้างบน ฮิโซกะจริงอยู่นู่น
บันจี้กรรม
เดี๋ยวบัญชีกรรม
แต่ผมว่าฮิโซกะหน้ามาเป็นแก๊กมากเลยนะเออบันจี้กรรมไกลๆ
เออ
แย่มากมันจะดูแย่มากอะ
เออน่าสนใจ
เฮ้ยนายบูบี้เกินไปหรือเปล่าคิรัว
มัน เฮ้ยแต่โพสต์นั้นมันก็ดูเหมาะกับบทนี้ดีนะ โพสต์ของฮิโซกะใช่
ก็จริง อ๋อโพสอ๋อโพสโอ้ยก่อนนะตอนเอาเตียนะ
อ่ะใช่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 
อ๋อ
มันโอ้ โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวคิรัวคิรัว
โอ้โอ้
โอ
อยากจะไปขอส่วนบุญส่วน
้
บันจี้กรรมอ่ะ
กุศล
อุ้ยแต่ว่า
ส่วนบุญส่วนกุศล
เฮ้ยได้ไหมได้ไหม
อุ้ย
ตีไม่โดน
อุ้ยคิรัวคุราปิก้าเก่งจริง
เฮ้ย คุณเลยไปไกลอย่างตึง
ตึงไหมตึงไหม
ตึงตึงตึง
มาป้อมก่อนมาป้อมก่อนคิรัว
เดี๋ยวมันป้อมยังไม่นั่นเลยดิ
เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวได้ละ
เดี๋ยวไปลูก
ถอยก่อนถอยก่อน มาอีกเว็บนึงอีกเว็บนึงนายลงนายลงไปเลยก่อนนายลงไปกลางกลางเลย
คิรัวโดนเรียก
เราเดินตาม เอ่อเดินตามก่อนไง
เฮ้ยคนมา
โอ้
ไม่
นาก่อนคิรัว
เฮ้ยเฮียเฮียขึ้นบนกัน
นายไหวนายไหวคิรัว
อุ้ยได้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 
นายนายไม่ไหวแล้วคิรัว
คิรัวคิรัวเยอะ
เพื่อน
คิรัวนายไม่ไหวเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เยอะเยอะเยอะ
ตึงเกิน
ช่วยเพื่อนเรากำลังไปช่วย
คิรัว
คิรัว
พี่รัว
มันตีกรรมเอ้า
อย่าทำพี่รัว เออ
เฮ้ยหลังหลังหลัง
อ้าวพี่รัว
เฮ้ยเมื่อกี้นายไถออกออกโซ่เรา
โอ้ดึง
นายนายไถออกโซ่เราอะ
เรากลัวนายโดนเราก็เลยถอยออก
โอ้ โอ้โอ้โอเคโอเคโอเค ดูดูมีมูลเขาดูมีมูล
เราเรากำลังจะเหวี่ยงเลยอะเมื่อกี้
ไม่ไม่ว่าฉันจะเป็นใครทำไมมันดูทรมานจังเลย
โอ๊ยโอ๊ย
แล้วโอ้สุดยอด
โอ้แย่แล้วอติไออติถ่ายคลิปเลย
ทุกคน
ฮิโซกะ
โอ๊ย
อย่างนั้นแหละซุปเปอร์แมนอ้าวไม่ถึง
เอ๊ะทำไมภาพนาคอสเอ้ยทำไมภาพเดี๋ยวภาพป้ายผมหายไปไหนอะ
เศร้าเศร้า
อ้าวลืมใส่มาเหรอ
ใส่แล้วตอนไปแรงหรือ
อ้าว
เออว่ะ
ว่าไอ้นี่มันต้องใส่แยกเหรอ
โอ้
เฮ้ยเออเราต้องใส่แยกเปล่า
เอ้ยอยากอยากไปเอาป้ายฆ่าคนอะ เย่
น่าสงสารเขานะครับ
เฮียอุตส่าห์ปั่นตานี้
โอ้ย
ไป เฮ้ย
เฮ้ย
บันจี้กรรม
เฮียเอาเลยเฮีย
อย่า
สวยครับผม
ดึง อย่าดึงอะไรเดี๋ยวก่อน อุ้ย วิโรเลียว บันจี้ กรรม นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่
อุ้ย
ไม่มีใครกันวนเลย
เอ๊ะเดี๋ยว
โรเลียว
โอ้ยรอเลี้ยวคนนั่นอยู่อะ
ซุปกำลังไปนะครับ
บันจี้กรรม
โอ้ยวันจี้จำ
บันจี้กรรม อุ้ย
โอ้ยป้ายโฆษณา
ดึงดูด
เฮ้ยไถออก
โอ้ย
บันจี้กรรม
เออ
<laughs> เฮ้ยโอ้โห
เอ้ย เออ
เฮ้ยตึงเกิน
โอ้โห
เฮ้ยเฮียเล่นแก๊กแมนอยู่นะเนี่ย
เฮียโคตรตึง
จริงเฮียเฮียเฮียได้นั่นแล้วล่ะ
ปกติ
เมนใหม่
ปกติไม่ค่อยเล่นเฉยๆรู้สึกว่ามีไฟมันไม่ค่อยเก่งก็เลยไม่ค่อยเล่น
อุตส่าห์ไถออกช่วยเขา
ก่อนนายจะไปเห็นใจเพื่อน
อุ้ย
เห็นใจศัตรูไม่ได้นะ
ฉันสงสารเขาน่ะ
<laughs>
ฮิโซกะตัวจริง
โอ้ยสวยครับ
อย่ารอ บัญชีกรรมอ้าวฮิโซกะตัวอ้าวฮิโซกะตัวจริงไปแล้ว
รอบนี้ฝั่งตรงข้ามเป็นแบบว่า
อ่ะอ่ะ อ่ะ
จอมโจรแมงมุมเหรอ ทำไมรอบนี้
ใช่แล้วพี่
คุราปิก้าเราเกิดจูไป
อุ้ยแก๊งแมงมุมครับแก๊งแมงมุม
โอ้ยโอ้ย โรเบก้าเราเอาแล้ว
อุ
หุย้
ย ไหล
กุลาบิก้า
หุย
ตึง
ข้างกุลาบิก้าข้าง
คุราปิก้าที่ฝึกฝนนิ้วก้อยจนแข็งแรง
ๆเอ้า
<laughs> เฮ้ย
เอ๊ะ
นายนายจะว่าคุราบิก้าตาก่อนเหรอ
เอ๊ะเดี๋ยวนะ
ไม่ใช่หมายถึงว่า
เมื่อกี้เห็นใช่ไหมว่าไอ้นี่ไทยตีป้อมแล้วมันมีไอ้นั่นอะเอฟเฟกต์อะ
เออใช่มีพี่
แต่ทำไมตอนไทยข้ามไม่มีอะ
อ้าว
มันมีแต่พี่ตาไม่เห็นหรือเปล่าเมื่อกี้ตาฝาดไหม
พี่เห็นเป็นด้าน Nakroth เลยหรือฝั่งตรงข้ามมี Nakroth อุ้ยคุณลาบิก้
อ๋อ อ๋อ
โอ้โห
า
อ๋อ
คุราปิก้า
อ๋อ
อยาอยาอยา
<laughs> ก่อน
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 โอ้ย
ก่อนโดนจับคาป้อมเลยอะ
นะ
ไม่นะ
โอ้ยก่อนตายด้วยแล้วโอเค
แปลกๆนะ
โอ้เมื่อกี้เขาเซตเซตสวยเกินไปมาคุราบิก้ามาละมาล่าแมงมุมละ โอ้ยโซหลุดอ๋อเขากดล้าง
โอ้ยบ้านะ
บ้านะ
เฮ้ยฮิโซกะมาบัญ
เฮ้ยเฮ้ยคือ
เฮ้ย
ชี
สกัดแล้วไม่ใช่
เอาแล้วครับ
ฮิโซกะ
สกัด
บันจี้เกา
บัญชีกรรม
เฮ้ย
โอ้โหตึงมากครับจังหวะนี้เอาแล้วครับ
บัญชีกรรม โอ้โห
เอาไงครับ คุยกับเขาไหมเธอ
เฮ้ย คุราปิก้าโดนคุราปิก้าโดนผนึก เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยังรอด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โห
สวยนายนะนี่ไงขึ้นละป้ายขึ้นแล้วพี่
เออ ก่อนหน้านี้ให้ตาฝาดเหรอให้ว่าเฮียเห็นเป็นหน้าคอสสีดำๆเลย
อุ้ย
หรือว่า พี่พี่ตาฝาดจริง
เออตาฝาดเหรอ
เอออาจจะตาฝาดก็ได้ เอ่อบันจี้กัม
เมื่อกี้เห็นนั่นอยู่ตรงนู้น ก่อนระวังโดนนะ เขาจ้องจะเล่นนายน่ะ
บันจี้กัมมาเกนอ้าว
อุ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ย อุ้ย
เขาจะจับนายหรือเปล่า
โอ้ย
อุ้ยผิดผิดตัว
อึบ ดึง
อุ้ยสวยก่อนก่อน
ดึง ดึง
ก่อน
ก่อน
เฮ้ย
ไม่นะก่อน
นิดเดียว
ไม่นะคุณลามิก้าก่อนทุกคน
เฮ้ยไม่ตาย
ก่อน
เรียบร้อย
ช็อตที่เราตีอยู่กันที่แล้วกอนเตะออก
<laughs> เมื่อกี้กรทำดีแล้ว
เตะออกทุกนัดเลยกัน
มัวแต่ออกของอยู่เมื่อกี้ไม่รู้ทุกคนไฟกัน
ไม่ไม่ตอนตอนแรกมันสวยอยู่นะ แบบบันจี้กำแล้วก็แบบโอ้ยกอดโดนทุกคนเลยเงี้ย
<laughs>
เดี๋ยว
อ๋อแต่โดนไถออกอันตีเหรอ
ใช่ใช่กอดไถสามเลย
ไหนผมขอกอกลับไปดูสิ
สงสัยก่อนไม่ชอบฮิโซกะก่อนก่อนโดดต่อยฮิโซกะ
ขอไถกลับไปดูกัน
ไม่ชอบที่โอกาสถอย ถอยหนีเลย
ไหน ปุ๊บอันติอุ้ยอ๋อ <laughs> ผมเห็นละผมเห็นละ ผมเห็นละ เออโธ
จังหวะโอ้ยก่อนปุ๊บก่อนโดดต่อย
เตะออกหมดเลย
โอ้ย
ถ่ายสวยเปล่า
สวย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 
สวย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 
ถ่ายสามเลยนะ
ถ่ายถ่ายได้ดีถ่ายได้ดี
จริงจริง
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe พวกเราทั้งสี่คนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ